ผู้ชายอ่ะถ้าเราใช้กระสุนเยอะๆอ่ะเออตอนหนุ่มๆเนี่ยเราทำเยอะใช้กระสุนเยอะๆอ่ะแล้วมันจะมีวันหมดไหมสเปิร์มเนี่ยมันจะมีวันหมดไหม
เอ่อเอ่อเอ่อพี่ช่วยอุดหูแป๊บนึงพี่ก้อยอุดหูแป๊บนึงอุด
อ่า
ทำไมทำไมทำไม
หูอุดหู พี่เจมส์ผมอยากรู้แล้วกันแบบผู้ชายแบบเราอะสมมติแบบว่าตั้งแต่เด็กเงี้ย
เออ เอออืม ครับ
สเปิร์มมันจะหมดไหมพี่
สเปิร์มไม่มีวันหมดครับ
เออ
ได้ยิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ตอบได้เลย
เออผมอยากรู้ว่าถ้ากระหน่ำตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ย
ไม่หมด
มันมันหมดไหมสเปิร์มอะ
ไม่มีไม่มีวันหมดไม่มีวันหมด
ไม่หมดแต่ไข่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หมด พี่ก็เลยบอกว่าผู้หญิง
ใช่
ฮะ
ผู้หญิงไข่ลดลงตามอายุ อายุ สามสิบห้า ไข่ลงฮวบ เราจึงบอกว่า ถ้ามีลูกตอนอายุเยอะ จะมีลูกยากไงผู้หญิงอะ
อืม
เออ
เขาก็มาถามครูก้อยนะคะ ก็เลยเนี่ยเอาเรื่องนี้มาคุยกัน ประกอบกับว่ามันมีข่าวเนี่ยมันมีข่าวอยู่ประมาณสองข่าวนะคะ ก็คือชาวอเมริกันเนี่ยเดินทางบริจาคน้ำอสุจิให้ผู้หญิง เพื่อมีเป้าหมายในการมีลูกให้ครบ สองพันห้าร้อย คนภายใน สิบ ปี ปัจจุบันเผยว่าเป็นพ่อของเด็กแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ คนทั่วโลก อ่าเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเนี่ยคนที่เป็นเคสที่บริจาคสเปิร์มเยอะๆแบบเนี้ย กระสุนเขาจะหมดไหม สเปิร์มเขาจะหมดไหม <laughs> นะก็เป็นคำถามเดียวกับน้องนิกกี้ว่า <laughs> เฮ้ยตอนหนุ่มๆใช้มาเยอะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวพอตอนจะมีลูกจริงเนี่ยกระสุนจะหมดไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาคุยกัน จะต้องบอกว่ามันแตกต่างกันในเรื่องของผู้หญิง แล้วก็ในเรื่องของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ฟังนะคะ อ่ะเราลองมาคุยในเรื่องของไข่ แล้วก็มาคุยกันในเรื่องของสเปิร์ม ไข่กับสเปิร์มเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือไข่เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดหมายความว่าถ้าผู้หญิงยิ่งแก่ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะจำนวนฟองไข่ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายไข่ของผู้หญิงก็จะหมดลง เมื่อไข่ของผู้หญิงหมดลงความหมายก็คือไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ เพราะว่าไข่ก็คือวัตถุดิบตั้งต้นที่จะเอามาปฏิสนธิกับสเปิร์มแล้วกลายไปเป็นลูกของเรา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะมีลูกก็ต้องรีบก่อน สามสิบห้า ปี เพราะว่าวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยมันเป็นวัย cut off วัย cut off ของภาวะเจริญพันธุ์คืออะไร ความสมบูรณ์ต่างๆของฮอร์โมน รวมถึงความผิดปกติของเซลล์ไข่เนี่ยนะคะ ก็จะลดลงนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะคะ พร้อมกับเซลล์ไข่ที่อยู่ในรังไข่ของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของไข่ในรังไข่ของผู้หญิงเนี่ยจะมีอายุเท่ากับเราเลย ไข่ไม่ได้ถูกผลิตใหม่ แต่ไข่เนี่ยถูกผลิตมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เราเป็นทารกเพศหญิง แล้วอยู่ในท้องแม่เรา โดยที่เรามีอายุครรภ์เนี่ยประมาณ ห้าหก เดือน แล้วอายุของไข่อ่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้น แล้วฟองไข่ก็จะฝ่อสลาย ฝ่อสลาย ฝ่อสลายไปเรื่อยๆ ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราเป็นทารกอยู่ในท้องแม่เราเนี่ยนะคะ เราก็จะมีฟองไข่เนี่ยหลายล้านฟอง แต่พอคลอดออกมาเนี่ยนะคะ ฟองไข่ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อเรามีประจำเดือน หรือว่าอยู่ในวัยที่เป็นวัยรุ่น ฟองไข่เราก็จะเหลือหลักแสนฟอง แต่จะมีเพียงแค่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ฟองเท่านั้นที่ถูกคัดเลือกออกมาแล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็จะหมดไปเรื่อยๆในช่วงที่เราเข้าสู่วัยทอง หรือว่าเป็นช่วงหมดประจำเดือนคำว่าหมดประจำเดือนก็คือไม่มีการตกไข่ไม่มีไข่อีกแล้ว ก็จะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงถ้าอยากจะมีก็ต้องรีบมี และก็ต้องรีบบำรุง แต่มันจะต่างกับผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยกระสุนไม่หมดนะคะ กระสุนไม่หมด เพราะการสร้างสเปิร์มคือมันสร้างทุกวัน สเปิร์มคือการสร้างใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นผู้ชายที่บำรุงสเปิร์มในระยะเวลาสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยจะไปฉีดเชื้อ จะไปทำเด็กหลอดแก้วต้องมีการเก็บเชื้อ แล้วเขาเนี่ยเข้าสู่การบำรุงเนี่ยอย่างน้อยสามเดือน ผู้ชายมีโอกาสที่จะได้สเปิร์มที่ดีขึ้นอย่างมาก แตกต่างกับผู้หญิง เพราะผู้หญิงอะไข่ที่เราไปบำรุงเนี่ยมันคือไข่เก่าเพราะว่าไข่ไม่ได้ถูกสร้างเมื่อวาน ไข่ถูกสร้างมาแล้ว สมมุติถ้าผู้หญิงอายุ สามสิบเก้า เหมือนครูก้อยก็คือไข่ถูกสร้างมาแล้ว สามสิบเก้า ปี เราแค่ชะลอไม่ให้ไอ้ไข่ สามสิบเก้า ปีนั้นน่ะ <coughs> มันเสื่อมเร็ว มันมีอนุมูลอิสระมาทำลายมากขึ้น มันฝ่อเร็ว หรือบำรุงเพื่อให้สภาพของรังไข่มันยังคงผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ดีนะคะ หรือว่าตอบสนองต่อยากระตุ้นได้ดีนะคะ หรือว่ามีเลือดไหลเวียนดี เมื่อเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงรังไข่ได้ดี สุขภาพรังไข่ดี สุขภาพไข่ก็ดีขึ้น แต่ว่าเราไม่สามารถย้อนวัยกลับไปว่าเป็นวัย สามสิบเก้า แล้วก็จะต้องการไข่ของคน ยี่สิบห้า นี้ย้อนไม่ได้ แค่ชะลอไม่ให้มันแก่กว่าวัย โปรเทคเอาไว้ไม่ให้เสียหายก่อนวัยอันควรอันนี้คือเขาเรียกว่าอวัยวะสืบพันธุ์ผู้ชายใช่ไหมคะ องคชาตบริเวณนี้คือบริเวณที่เรียกว่าอัณฑะ เป็นบริเวณที่เขาผลิตตัวสเปิร์มหรือผลิตตัวอสุจิ ตัวอสุจิตัวนี้แหละที่เข้ามาปฏิสนธิกับไข่ เขาผลิตตรงนี้นะคะ จริงๆเขาผลิตอยู่แล้วพี่เจมส์
ครับ
ไม่ใช่ผลิตตอนที่ตรงนี้แข็งค่ะ
อืม
คือเขาว่าผลิตของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือไม่มีแรงดันอะคือมันออกไม่ได้มันจะออกไม่ได้
อ๋อ
คราวนี้อสุจิอะค่ะ ที่มันผลิตอยู่ทุกวันน่ะ พอมันไม่ได้ออกหรือมันไม่ได้ใช้อะ มันก็จะเกิด เขาเรียกว่ามันเกิดการตาย อ่ะ สรุปก็คือมันไม่หมด เพียงแค่ว่าผู้ชายอายุมากเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพ
ไม่หมด อืม อ่า
อ่า การหย่อนสมรรถภาพมันจะเกิดมาจากการที่ผู้ชายเนี่ยมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยต่ำลงซึ่งผู้ชายจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำลงอย่างชัดเจนเมื่ออายุ
ครับ
สี่สิบ ค่ะคือผู้ชายอายุเลขสี่เนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะต่ำอย่างรวดเร็วจนสังเกตได้
ครับ อืม
สังเกตได้ก็คือหนึ่งมันเริ่มแบบอ้วนลงพุง สองก็คือในเรื่องของความต้องการ
ลดลง
ลดลดน้อยลง มันจะไม่เหมือนเริ่มเป็นวัยรุ่น อ่ะ คราวนี้ป๊าป๊าเราลองมาดูข่าวนี้กันแล้วกันอ่ะ
ชายชาวอเมริกันเดินทางบริจาคน้ำอสุจิให้ผู้หญิงมีเป้าหมายมีลูกครบ สองพันห้าร้อย คนใน สิบ ปี
อืม
ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยหกสิบ คนทั่วโลก
แต่ประเด็นก็คือการบริจาคสเปิร์มอะไรแบบนี้ในประเทศไทยทำได้ไหม
คือ ถ้าอย่างเมืองนอกอ่ะเคยได้ยินว่ามันเป็นธุรกิจนะ
ใช
หมายความว่าคุณสามารถที่จะเลือกสมมติอ่ะอยากได้อาชีพหมอหรือนักกีฬา
่ ใช
หน้าตายังไงอะไรยัง่ ไงใช่ไหมคุณสามารถที่จะเลือกช็อปสเปิร์มมาได้อะไรเงี้ยแต่ประเทศไทยเรายังไม่ได้มีธุรกิจแบบนั้นเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องมองเรื่องศีลธรรมขัดต่อจารีตประเพณีของเราเนาะ
คือประเทศไทยเนี่ยสถานที่บริจาคสเปิร์มก็คือโรงพยาบาลจุฬา ปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีสถานพยาบาลหลายแห่งเปิดบริการผสมเทียมนะคะแต่ธนาคารอสุจิแห่งโรงพยาบาลจุฬาก็ยังคงรับความนิยมต้นๆของประเทศก็คือแสดงว่าอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬามีสเปิร์มบริจาคอยู่ที่นั่น
อืม
ของประเทศไทยนะคะกรณีไหนที่ใช้สเปิร์มบริจาคคะคือกรณีที่ฝ่ายชายเป็นหมัน
อืม
เป็นหมันในที่นี้ก็คือมีการหลั่งออกมามีน้ำออกมาบางคนเข้าใจว่านั่นแหละคือยิงกระสุนหนึ่งกระสุนแต่จริงๆในกระสุนนั้นไม่มีตัวพี่เจม
ครับ ครับ
ไม่มีตัวเลยถ้าไม่มีตัวเลยก็แสดงว่าไม่สามารถเอามาปฏิสนธิได้คือมีแต่น้ำอันนั้นคือเรียกว่าเป็นหมันสอง
อืม ครับ เลือก
ผู้ชายเนี่ยไม่ได้เป็นหมันจริงเขาเรียกว่าเป็นหมันปลอมเมื่อกี้ที่พูดคือหมันจริง
อืม
น้ำออกมาไม่มีตัวแต่ถ้าหมันปลอมถ้าเขาเป็นหมันปลอมความหมายก็คือถ้าไปกรีดที่ถุงอัณฑะแล้วหยิบชิ้นเนื้อที่ถุงอัณฑะเนี่ยมาดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ในห้องแลบ
ครับ
แล้วยังมีตัวสเปิร์มวิ่งไหวอยู่อันนั้นไม่ใช่หมันจริง
อ๋อเพียงแค่มันไม่ถูกลำเลียงออกมาเหรอ
มันไม่ถูกลำเลียงออกมา
อ๋ออันนี้เรียกว่าหมันปลอม
หมันปลอมแต่ถ้าหมันจริงหมายความว่าพอพอเราเอาน้ำเชื้อออกมาแล้วเราเอาน้ำเชื้อไปตรวจแล้วไม่เจอตัว
อืม
แล้วพอมากรีดดูบริเวณถุงอัณฑะ
ครับ
ก็ไม่มีตัวจริงๆพังตั้งแต่โรงงานไม่มีการผลิตตั้งแต่โรงงานแต่ถ้าโรงงานยังผลิตแต่ว่ามันลำเลียงออกไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเป็นเส้นเลือดขอด
อืม ครับ
อ่าเส้นเลือดขอดบริเวณอัณฑะนะคะหรือว่ามีการอักเสบอุดตันบริเวณอัณฑะก็เหมือนกับผู้หญิงที่ท่อนำไข่ตันน่ะ
อืม อืม
ก็สามารถใช้วิธีการที่เรียกว่าเทเซ่ได้ค่ะคือการที่เทเซ่เนี่ยความหมายก็คือไปกรีดชิ้นเนื้อเล็กๆบริเวณอัณฑะผู้ชายดมยาสลบ
อืม
ไปตัดชิ้นเนื้อเล็กๆแล้วก็เอาชิ้นเนื้อนั่นแหละมาส่องดูว่ามีสเปิร์มอยู่กี่ตัวจากนั้นพอเอาสเปิร์มได้แล้วผู้หญิงก็เข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วคือกระตุ้นไข่เก็บไข่แล้วก็จับสเปิร์มเนี่ยมา ICSI มาทำเด็กหลอดแก้วกันต่อไปเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เป็นหมันแล้วก็พอเช็คแล้วไม่ใช่หมันหมันจริงสามารถมีลูกด้วยตัวเองได้นะ
อืม
แต่ถ้าผู้ชายที่ที่เป็นหมันจริงก็ต้องใช้สเปิร์มบริจาคถ้าประเทศไทยก็คืออยู่ที่ธนาคารสเปิร์มโรงพยาบาลจุฬา
ครับ
นะคะ